โอ้ยมันกระโดดสองขาเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ย ไป
แมวเดียว
เอาจับมาจับมาเอาตะกร้าปิดไว้
หลานน้อยมาเล่นนำแมวค่ะ
ไปเร็ว
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเรียนเรียนเรียน
เว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ขาย
เปียวเร็วเปียวเร็วขึ้นเปียวขึ้นเปียว ขึ้นเปียวลูกละ
ไปไปจับเอาลูกจับเอา
จับเอาลูกจับเอาดี
เอออุ้มเอา จับอะไรนี่ปากกานี่
จับมาได้ จับมาแล้ว
ปากกาแล้วอุ้มไปยังก็พายอุ้มแล้วอุ้มเอา อุ้มเอาครับ
เก่งเลยวะ เอาพี่
เดี๋ยวไปแต่ปากกาอุ้มมาตัวคน
อุ้มเอา เอ้ ยน้อง
อุ้มเอาก่อนอุ้มเอาก่อน
เอาอุ้มมาก่อนอุ้มไป เอาไปหา
ว้าย
อุ้มมันเอา เรียนที่จากลาเราเห็นว่าน่ะเอา
แม่สั่งไล่มือนี่แหละ
เรียนเลยคนนี้
เว้ยมันเรียนตัวใจแข็งเลย เอาเรียนแล้วเว้ย
ช่วงพักเบรกค่ะ ประมาณทุ่ม
เรียนไปแล้วละ
หนึ่งตอนนี้นะคะ พักเบรกก็จะเฮ็ดแนวกิน
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นไปแล้วไปอุ้ม
<laughs> มันไปไสบูวะนี่ย่างนำหาแมวแล้วค่ะ
เข้าตู้เย็นแล้วไปอุ้มเอา
อุ้มเอาครับ
อุ้มเอาแม่
บ่อุ้มมาบ่กล้าอุ้มน้องว่า
อุ้มเอาก่อน นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ที่แม่แม่แม่
นั่นแม่ก็ไปนี่ไปอุ้มเอาแล้ว
เอาอุ้มเอา
เออ
เอาสองมือนะเอาสองมือดีๆไป
อุ้มเอาครับ
ไปวัดไป
เออ เออมาบัด
ไปเลยอุ้มไปเลยเพราะไปยังอุ้มไปดีๆ
อุ้มมาพี่มา
อุ้มได้อุ้มได้ย่างมันหนักดอกไปเลย
ย่างครับ เออ
บ่มันหนักนี่ทางนี้ทางนี้เออย่างนี่ยังมาเก็บ
อุ้มมา โอ้ก็เก่งแต่เนาะ
ไปเร็วไปเร็ว เอาใส่เอาใส่เอาใส่ไปไปแต่ลูก
เฮ้ยยัน
<laughs> ย่านเด้อยากทั้งอยากอุ้มทั้งย่านเด้เนี่ย
โอ้ยมา
เอามาใส่ตะกร้าปิดไว้
มาใส่ตะกร้าไปแล้ว ใส่ตะกร้ามากาอมมากา
เออเร็วเร็ว
อันนี้เหลือเฮ็ดรอบดึกค่ะถูกนะคะ
เตะกะโอ้ไป
หมูแล้วก็หลานน้อย
เตะตะกาเตะตะกาเร็วเตะตะกาไปเตะ
นะคะมาเล่นนำ ยามแลง
มากาไปเออเออโอ้โอ้
ตะกร้าไปใส่ปิดฝาได้เด้อ
โอ้
เอาอุ้มไหว
ตะกาไปพี่ตาไป
ไม่ของมาหรอ
ระวังหนีบหางมันด้วยลูก
เอาอุ้มเอาแบบเชื่อ นี่เรื่องนี่เรื่อง
ไหนมันมีหูตะกร้าอยู่น่ะ
นี่ไอ้ของนี่ครับ
ถือดีๆเด้อเออค่อยๆย่าง
โอ้ยมันจังคักเอาไปสั่นจะขึ้นหนึ่งมึง
โอ้ยมันจะยากกว่าเหมือนเรา
เป็นตม
จะได้ก้นหลุมเหรอ
เดี๋ยวมาแย่เบิ่งนะครับอ๋อเดี๋ยวแย่เบิ่งนะเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเดี๋ยวรอก่อน
มันหนีอีกได้มัน
ครับ
เอาแบบเป็นสมเลยปะ
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยจับเอา โอ้เก่งเก่ง
ปิด ไว้ปิดไว้
ยะ
ปิดไว้
ปิดไว้
เออระวังหนีบมือด้วยลูก
เอาคนใส่น้ำกันบ่
เออ
หลักเขาไปอยู่น้ำแมวบ่
บอครับ
เอาแม่ออกเราคนของจังแมน
เอาเปิดขึ้น เอาอุ้มเอาอุ้มเอา ยานรอดิบัดนี้ ฮะ
มันจะได้ไม่แล้วคน
ห่วยแข็งเด้อ
บรรยากาศยามแลงนะคะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะ มาเล่นนำกันมายามกันมาถาม
เรื่องสมุทรปราการผมนี่
เปิดเครื่องนี่ไม่เป็นหยังครับ
ข่าว นี่แหละคนบ้านเฮานะคะ
เปิดเครื่องมันบ่ไปดอกนี่เบิ่งนี่เบิ่ง
ก็สิประมาณนี้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังหนีบมือเด้อลูกเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ปวด
ระวังหนีบมือเด้อปิดฝาดีๆเด้อ
เฮ้ย เอ๊ะ จ้า เฮ้ยเฮ้ย
ทั้งอยากบายทั้งอันนี้ล่ะ
เออ ทั้งยานทั้งอยากไปเฮ้ยคน
อย่าเผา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 
ถือไว้ ทั้งปิดไฟอย่ามันหนีแหละ
เรื่องนี้จะได้
เออ
ปวด
ปวดเอาจอจอจอโอ้ขยับเต้น
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังว่าอันเต้นพร้อมติ
เต้นเนาะเต้นเนาะ อืม
โอ้ยปานนี้อีแม่จมหาแล้ว
สิไปไสนอบัด
เดี๋ยวไปไหน
แต่เดี๋ยวไปใส่ลูก
ไปหานาลุงไปหานาลุง
โอ้ไปหาเด้อ
เอากลับบ้านเฮาเอาแม่กับแม่อุ้มกลับบ้านบ่
อีแม่ปุ๊บปุ๋ยจมหาคนแล้วปานนี้จมหาได้หน่อยเราเลี้ยงหน่อยครับ
แม่อุ้มมันมาฮอดบ้านตัว
เตี้ย
เปิดเบิ้ง มึงนั่นมันติเรียนบ้านเปิดแยกเบิ้งเลยครับ
นี่น่าดูยาน
เออเหมียว
เหนียว แล้วกินของไปถามเหนียวมื้อนะ
เปิดเบิ้งแน่มีแม่บ่เนี่ยเปิดเบิ้ง เออเหมียวกินเขาไป
อืม
อืม
เอาตังกิน
บอกกิน
แล้ว
ของไป
กันเนาะ
กินข้าวไป ออมตังเด้ออมตังกินข้าวยังกินข้าวไป
น่ะ
กินเขาไปหอมตังอ่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังล่ะ
อู้บ่สนใจเลยว่ะ
กินกับต้มไข่ บอกยายต้นนั้นกินกับต้มไข่บอกกัน
ต้องกินแต่อาหารทะเลตัว
ปลาป๋อง
ปลากระป๋องอาหารทะเล
ปลาป๋องติว่ามันต้มไข่
โอ้กินอาหารทะเลว่าติแม่ลุงว่า
เออ ปลาป๋องของชอบเพิ่น
ทำไมพี่ยูเหงาจังเลย
ไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้พี่น้องค่ะ
ทำไมพี่ยูเหงาจังเลยนี่
เดี๋ยวยังแม่ก่อนนะบ่เปิดไฟอยู่
<laughs>
ฮะ
จากขาวๆกลายเป็นเหลือง
ไปเก็บแมวไปนั่นไปไหน
ตายหรอ
<laughs> เดี๋ยวมาจังมาหาน้องไหมให้น้องกินข้าวก่อน
กินของก็น้องกินของ
จ๋า
น้องกินนมก่อน
เดี๋ยวไปลูกก่อนไป
เดี๋ยวแม่กินนมก่อน
ไปไม่พอไปนะเดี๋ยวจะมาหรือไม่ได้ครับ มันหนีแย่แบบ เอามาไปอุ้มก่อนไป เอาไปไม่อุ้มเอาไปเด้อเมื่อหลามาเห็นไหมครับ
มื้ออื่นจังมาหาน้องใหม่เด้อครับ
เมื่อหลามาเห็นไหมครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายโอ
จุ๊บเปิดครั้บ
พุ่นน่ะ <laughs>
เปิด
บ๊ายบายจังมาหาใหม่เด้อครับ
เมื่อหลามาเห็นไหม เปิดไฟเย็นด้วยนี่ เมื่อหลามาไหมครับ
ครับผ ม
บ๊ายบายครับ
<laughs>
เมื่อหลาไปดีให้ดีให้ดี
ตั้งใจวัว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
แต่เจ้าเราเดินหาหัวมือมึงก็มาไปได้ตังค์
จุ๊บครับ จุ๊บ
เอื้อนน่ะจุ๊บก็เป็นเอ้ยหมาหน่อยกำลังเป็นตะขัน
กินเข้าไป
อยู่กับยายกบ
อันใดก็
เออแอบไปใส่
กินข้าวแล้ว
เขาเมียบ้านแล้ว
หาได้อุ้มมาลูกไฟอุ้ม
ลูกผู้ใดน่ะ ออมตังลูกผู้ใด
ออมตาลูกไผครับ ลูกแม่ปุ้ย
ลูกแม่ปุ้ย
<laughs> ลูกแม่ปุ้ย
เออ
แม่ปุ้ยไปไหน
<laughs> ก็เมื่อบ้านแล้วค่ะวันนี้
แม่ปุ้ยไปอย่างหนอ
พ่อกำลังจุดยากันยุงให้อุ้มสิฮอดถูก
น้องกำลังจะ
บ๊ายบาย
ไปเที่ยวครับบ๊ายบายครับ
ไปเที่ยวเขาไปเที่ยว
โอ้ยเว้าเป็นคัก ออมตังหน่อยเว้าเป็นเป็น ไปเบิ่งคุณแม่กำลังสิดังไฟนึ่งข้าวค่ะพุ่นแล้วก็มีตัวป่วน ก็สิประมาณนี้ค่ะครอบครัว ตัวป่วน ครอบครัวที่เป็นทาสแมวกันเบิดบ้าน <laughs> เป็นทาสแมวกันทั้งบ้านเลยนะคะตัวเล็กๆสวัสดีสิงโตชื่อสิงโตใช่ไหมเนี่ยเอาสิงโตเนาะเอาชื่อนี้เนาะลูกเนาะ เอาไหมเอาชื่อสิงโตไหม ชื่อสิงโตนะ ไหนดูซิสิงโต สิงโตไปกวนคุณยายกบ ดังไฟนึ่งข้าวค่ะพี่น้องแม่กำลังสินึ่งข้าวค่ะเดี๋ยวน้องอุ้มก็สิห่อธูปแล้วก็แพ็กธูปกับพ่อนะคะพ่อเพิ่งมาจากนา วิถีชีวิตอยู่บ้านก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เรียบง่ายสบายๆ พอได้เว้าได้ปากนำแมวห่าลางเทื่อ <laughs> พ่อกับแม่ไปนาก็
น้องเกด กินไปแล้วกินไปกินตำหุ่งกับ
อยู่ เว้ากับแมวแล้วก็ปู่คุณปู่ก็นอนอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่นอนคุณปู่นะคะที่อุ้มบอกว่าเฮ็ดห้องครัวเฮ็ดเคาน์เตอร์ครัวไว้แต่ว่าตอนนี้ให้ปู่ นอนนะคะแต่ก่อนปู่จะอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะก็สิประมาณนี้ของคุณปู่นะคะฝนเพิ่นนอน กินข้าวไป หิวข้าวยัง หิวแล้วติทันได้หิว ว่าไหมบ่ได้ยิน หิวนิดนึง นิดนึง <laughs> เอาหยังแท้ หิว คันหิวบอกเด้อ
อะไรนะ
ถ่ายคลิปแล้วเนาะเอาไปลง YouTube แล้วเนาะ สิเป็นคนดังเด้นี่ เอายกสองนิ้วแหน่ ชี้จั่งซี้แหมเฮ็ดสองนิ้วแหมเฮ็ดเป็นบ่ นี่ เพิ่นบ่ค่อยได้ยินเด้ค่ะ สู้ๆสองนิ้วแหมเอ้ออุ๊ยพุ่นน่ะเอาถ่ายรูปสิถ่ายรูปให้หนึ่งสองสาม นี่เอาขึ้นหน้าปก YouTube เลย แก้ว <laughs> พอแล้ว <laughs> ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเป็นไดไปนามื้อนี้เย็นดีบ่ วันนี้ไม่เจอปู่เลยนะคะตื่นมาก็คือ ปู่ไปอยู่นา
ที่เราเขา
ไปเบิ่งข้าวบ่
พอนี้คือหยัง
จ้ะ
เราแปลงเครื่องยาหลายสิตัดเอาให้เนี่ยสียาว ว่าอิหยังเกี่ยวเขา จะตายเขาตายจังตาย สีก็ได้
แข็งแรงเด้พี่น้องค่ะ แข็งแรงก่อนหน้านี้ยังพูดฟังไม่ออกนะคะ
เหนียว
ถึงมื้อนี้แข็งแรงเว้าชัดอยากเว้านำเราคันว่าแต่เราเว้านำเพิ่นพู้นสองนิ้วสู้บ่สู้สองนิ้วบ่
รู้
สู้เนี่ย
ฟิว
เพิ่นแล้ว เอาเดี๋ยวนอนถาก่อนเด้อเดี๋ยวแม่กำลังเฮ็ดแนวกินอุ้มก็สิไปห่อธูปก่อนกับพ่อตอกห่อธูปก่อนเด้อยายกบกำลังเฮ็ดแนวกิน แมวน้อยก็แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวมันก็มานอนนำปู่อีกแมวน้อย
มันประตูปิดไว้เขาว่า
เออปิดประตูไว้
มัน ประตูมันเขามาเรามันดันเรากล้าเขา
เออ
น้ำเขาน้ำมันยันมัน
<laughs> ปู่ว่าอั่นคัน
คู่นี้ยอกันนี่คู่น้อยคู่สวน
แม่นแมวน้อยแมวน้อยสองตัว
มายังไม่ได้เขาเลยตัวเดียว มาหน่อย พวกสร้างก็สร้าง
โอ้หมาอันหมาน้อย
มันออก
อยู่นา
อะไรนะเขา
โอ้เหลือตัวเดียว
แล้วตัวเดียว
โอ้
อ๋อฉันเป็นมูเลยนั่น
เออๆๆเขาเจ้าขอไปเลี้ยงเบิดแล้วติ โอ้ดีตั่วล่ะ
เขาเห็นงามมันไล่ดอกไล่ไล่นี้
จ้ะ
พวกก่อสร้างนะพวกรถดำนะ
เอาจั่งซั้นนอนท่าก่อนเด้อเฮ็ดแนวกินแล้วเดี๋ยวแม่มาเอิ้นเด้อ จ้าเดี๋ยวอุ้มไปห่อธูปก่อน เอาบอกพี่น้อง FC บ๊ายบาย บอกเพิ่นแหน่กดติดตามด้วยนะครับ ว่าเบิ่ง ว่าเป็นบ่
อะไรนี่
กดติดตามเด้อ
กดสิบาน
กดติดตามเด้อ
โอ้กดติดตาม
เออวุ่นเนาะ
กดติดตามเลย
เออ เอา บ๊ายบายบ๊ายบายนะแข็งแรงนะคะ ช่วงยามนี้เพิ่นก็สินอนเล่นค่ะมาแต่นา ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ จ้า ปู่ว่าถ้าปิดประตูไว้แมวมันก็สิบ่เข้ามาเล่นทางเทื่อก็ไป ก็นอนเล่นนำแมวนะคะก็ สิประมาณนี้ค่ะทาสแมวกันทั้งบ้านเลยทั้งคุณปู่ด้วย <laughs> ทาสแมวกันเบิดบ้านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้องอุ้มก็สิขออนุญาตไปห่อธูปคุณแม่ก็เฮ็ดกับข้าวนะคะแบ่งหน้าที่กันเปลี่ยนกันเพราะว่าแม่นั่งห่อธูปโดนก็สิปวดขานะคะก็เปลี่ยนกัน เดี๋ยวแม่สิมาเฮ็ดกับข้าวน้องอุ้มก็สิไปห่อธูปนะคะ
อมตับไตดิอมเครื่องในนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
หรือยัง